นี้เราก็จะมาพูดถึงปัญหาค่ะที่คอยกวนใจผู้ขับขี่นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงค่ะ เรามาดูกันว่าแต่ละเสียงบ่งบอกอะไรบ้างนะคะ เสียงแรกเลยนะคะ ก็คือหลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะแล้วได้ยินเสียงดังวีดวีดนะคะ แล้วก็เสียงก็เงียบหาย อาการแบบนี้อาจจะเกิดจากสายพานหย่อนนะคะ เนื่องจากสายพานเสื่อมสภาพค่ะ ในตรงนี้สามารถนำรถเข้ามาให้ช่างเทคนิคตรวจสอบและทำการแก้ไขได้ค่ะ อย่างที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของเสียงดังเวลาเบรกนะคะถ้าขับรถไปแล้วได้ยินเสียงดังจี๊ดๆนะคะ อาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าผ้าเบรกใกล้จะหมดตัวเหล็กอะค่ะอาจจะไปเสียดสีกับจานทำให้เหล็กชนกับเหล็กนะคะ ก็เลยเกิดเสียงจี๊ดๆขึ้นค่ะยังไงก็แนะนำให้เข้ามาเปลี่ยนโดยเร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการใช้งานเบรกลดลงนะคะ แล้วก็เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยค่ะ
3นะคะจะเป็นเสียงดังเวลาหักเลี้ยวสุดนะคะ เวลาที่หักพวงมาลัยเลี้ยวจนสุดนะคะ เกิดเสียงดังมาจากล้อหน้านะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง สาเหตุหลักๆอะค่ะอาจจะมาจากตัวปีกนกสึกนะคะทำให้เกิดการเสียดสีกัน ถ้าหากปล่อยไว้นะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องสูตรล้อไม่ตรง แล้วก็รถจะควบคุมยากนะคะ เป็นอันตรายมากค่ะ ข้อถัดไปนะคะจะเป็นเสียงดังเวลารถตกหลุมหรือว่าทางขรุขระค่ะ เมื่อรถตกหลุมหรือว่าขึ้นลูกระนาดนะคะ หรือว่าลุยทางขรุขระแล้วเกิดเสียงดังกุกกุกกักกักนะคะ ที่ล้อข้างใดข้างหนึ่งอาจจะเกิดจากตัวลูกปืนล้อแตกค่ะ หรือว่าเสื่อมสภาพนะคะ
อย่างที่ 5 เสียงดังใต้ท้องรถนะคะ หากมีเสียงดังเอียดอาร์ตมาจากใต้ท้องรถ ไม่ต้องตกใจค่ะ ตรวจดูก่อนว่ามีอะไรเกี่ยวอยู่ หรือว่ามีอะไรหลุดร่วงมาขูดถนนหรือไม่ หากไม่มีอาจเกิดจากเพลาหรือว่าท่อไอเสียนะคะ ที่ยึดอยู่กับตะขอเหล็กมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการชำรุดหรือว่าฉีกขาดทำให้กระทบกับตัวรถนะคะ ไม่ว่าเสียงจะเกิดจากกรณีใด ๆนะคะ อาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่ามีสิ่งผิดปกติบางอย่างนะคะ ยังไงเพื่อความปลอดภัยควรรีบนำรถเข้าเช็ค ตรวจสอบที่ศูนย์บริการโดยเร็วที่สุด EP หน้าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง MG BANGPU ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ